อยากกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพี่น้องเหมือนเน่กันเลยพากันมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับผม นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ดีครับบุฟเฟ่คือกันครับคนละร้านกับร้านนั่นเด้อครับ อันนี้อีกร้านหนึ่งเพิ่นครับในอุบลเท่านี้ละครับ นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่แต่ร้านนี้สิแปลกกว่าร้านนั้นคือร้านนี้เป็นอ่า เลือดไก่บุฟเฟ่นะครับจะมีเลือดไก่เป็นบุฟเฟ่ครับผมแค่นั้นละแล้วก็สิมีผงมีผักมีขนมขนมสำหรับคนที่กินเผ็ดแล้วว่ามันเผ็ดแห้งอยากมีแนวมาล้างเผ็ดก็เอานี่เลยขนมนี่มีอยู่ นี่ครับก็เลยสั่งไปคนละถ้วย นะพี่น้อง เลือดไก่เติมได้ตลอดเด้อครับเพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะ อ่ะขอชิมจักคำก่อนได้ไหมอ่ะ รสชาติก็โอเคเลยครับแซ่บครับปรุงเข้าไปแล้วก็แซ่บนี่เพิ่นก็สิมีน่องไก่ตีนไก่แล้วก็คอไก่ให้นำเด้อ แต่ว่าบุฟเฟ่เป็นเลือดไก่นะครับ จบซิมนะ เนี่ย โอ้รสชาติก็กลมกล่อมเลยทีเดียว แซ่บมากเลยนะฮะนี่คือข้อไก่ครับลองไปเออ อืม โอเคครับ เปื่อยละลายในปากครับแซ่บครับอ่ะเนี่ยเป็นคิวของพระเอกวันนี้ก็คือเลือดไก่ ครับ ใส่เข้าไปคำใหญ่ๆเลย หนึ่งสองสามอิซาเบลล่าเออ แซ่บครับอีกจะคำดิอิซาเบลล่าอ่า อ๋อจุยซี่มากเลยอ่ะโอ้อร่อยมากซดน้ำเข้าไปนี่ฮ้อนๆนี่แซ่บมากอ้าวเจ๊ฟ้าสางใส่ผักเข้าไปแล้วแล้วกับใส่มะระบัดนี้ คนๆแล้วเป็นจังไดเอ้ย บ่ทันได้ซิมอยู่ว่าซั่นอ่าโอเค เอาเลย นี่โอ้มีน่องไก่พร้อมนี่ครับมีน่องไก่พร้อมครับร้านนี้ เอาเอ้ยยำไปเบิ่งเป็นจังไดง่ายดอมพอดีกาแซ่บว่าซั่นอ้าวเส้นเบิ่งน่ะเส้นเส้นน่ะเส้นโอเค ยัดเข้าไปมะระ โอ้แซ่บบ่เอ้ยแซ่บอยู่แต่มะระขมแห้งว่าซั่น มันก็ขมตัวเนาะมะระเสหวานคือน้ำตาลก็บ่แม่นแล้วเอ้ยจะเป็นบ้าติเอา เอาอีกจักคำซั่นอ่ะขมก็แซ่บอยู่ว่าซั่นเอาเลือดเลือดไก่อ่ะใส่ยัดเข้าไปเลยเออ แซ่บบ่โอ้ยสุดยอดนุ่มแห้งอุ้ยขออีกจักคำเนี่ยถอแซ่บแห้งว่าซั่นเอา นี่เปิ๊บมะระอีกละบัดนี้มันขมเว้ยมันก็สิขมตัวมะระเนาะโอ้ ขมก็กินเป็นยาขมเป็นลมโอ้หวานเป็นลมขมเป็นยาว่าซั่นเถาะนะ เป็นจังไดเอ้ยแซ่บว่าซั่นเอาลุง เอาเบิ่งละลุงเลย โอ้ยถั่วงอกลงไปแล้วก็คนคนคน คนให้มันเข้ากันจังไดต่อ โอ้ตีนไก่เลยเว้ยเพิ่นนี่เอาจัดไปนี่เจ๊แย่งกันอยู่หั่นละเอา ตีนไก่นี่นุ่มเลยครับเบิ่งจากตอนกัดนี่คือละลายในปากเลยนะพี่น้องนี่แบบมันนุ่มแห้งนะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ นี่เอาเลือดไก่ พระเอกของเราวันนี้บุฟเฟ่เลือดไก่เอาหนึ่งสองสามเอาใส่เนื้อไก่พร้อมเอาไป หนึ่งสองสามอิสเบลล่าเอาไปจังได แซ่บบ่เออเออแซ่บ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 ว่าซั่นเอาเส้นบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่งเส้นใส่แล้วยัดเข้าไปแซ่บแห้งบ่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยว่ะโอ้แซ่บแห้งว่าซั่นเอ้าต่อไปขอไก่นี่เอ้าเป็นจังไดแซ่บแห้งว่าซั่นเลียนเซิร์เด้อเจตอง